ครับมีประเด็นที่เกี่ยวกับยูเครน แล้วก็เป็นการเจรจาระหว่างสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยมีหลากหลายประเด็นที่ต้องคุยกันใช่ไหมครับคุณนพรัตน์
ใช่ครับ เรื่องแรกเลยก็เป็นเรื่องของรายงานข่าวที่บอกว่าทางการรัสเซียเปิดเผยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียอาจจะร่วมหารือกันในเดือนนี้ครับ ขณะที่ผู้นำสหรัฐเรียกประธานาธิบดียูเครนว่าเป็นผู้นำเผด็จการที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง พร้อมกดดันให้ผู้นำยูเครนต้องเร่งหาทางเจรจาสันติภาพ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐโพสต์ผ่าน Truth Social ในวันพุธว่าผู้นำเผด็จการที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเซเลนสกี้ควรจะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหรือจะไม่มีประเทศเหลืออยู่ ท่าทีของทรัมป์เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนกล่าวเมื่อวันพุธว่าผู้นำสหรัฐกำลังหลงเชื่อกับข้อมูลเท็จที่รัสเซียสร้างขึ้นจากกรณีที่ทรัมป์วิจารณ์ผู้นำยูเครนในการคัดค้านการหารือประเด็นสงครามยูเครนที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐและรัสเซียที่ซาอุดีอาระเบียว่า วันนี้ผมได้ยินว่าเราคือยูเครนนะครับไม่ได้รับเชิญคุณก็อยู่ที่นั่นมาสามปีแล้วคุณควรยุติมันเสียทีและว่าคุณไม่ควรเริ่มสงครามเลย ทั้งนี้รัสเซียเริ่มต้นสงครามกับยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยการส่งทหารรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบครับ ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนอันดรีไซบีฮาโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X ว่าไม่มีใครสามารถบีบบังคับให้ประเทศของเขาต้องยอมแพ้ได้และบอกว่าเราจะปกป้องสิทธิ์ในการดำรงอยู่ของเรา ตอนนี้วาระการดำรงตำแหน่ง ห้า ปีของเซเลนสกี้ก็ควรจะสิ้นสุดลงไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับแต่ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีและสมาชิกสภายูเครนไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายใต้กฎอัยการศึกซึ่งยูเครนบังคับใช้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อรับมือกับการรุกรานเต็มรูปแบบของรัสเซีย เซเลนสกี้กล่าวหลังการพบหารือกับผู้ช่วยประธานาธิบดีและผู้แทนพิเศษประจำยูเครนและรัสเซียพลตรีคีธ เคลล็อกที่กรุงเคียฟในวันพุธด้วยว่าต้องการให้ทีมงานทรัมป์รับทราบสิ่งที่บอกเป็นความจริงที่มากกว่านี้เกี่ยวกับยูเครนและว่าถ้อยความที่ทรัมป์กล่าวว่าความนิยมในตัวเซเลนสกี้มีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ คือข้อมูลเท็จของรัสเซียและว่าความพยายามที่จะหาคนมาแทนที่เขาจะล้มเหลวครับ ในการสำรวจความเห็นจาก Kiev International Institute of Sociology เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ระบุว่า ชาวยูเครน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังคงเชื่อมั่นในตัวเซเลนสกี้อยู่ครับ ด้านพลตรีเคลล็อกกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่กรุงเคียฟว่าตนมาเยือนกรุงยูเอ่อที่เมืองหลวงของยูเครนเพื่อรับฟังข้อกังวลของ ผู้นำยูเครนและนำกลับไปหารือกับประธานาธิบดีทรัมป์และว่าสหรัฐต้องการให้สงครามยูเครนสิ้นสุดลงโดยกล่าวว่าจะเป็นการดีต่อภูมิภาคและโลก การหารือที่กรุงเคียฟในวันพุธมีขึ้นหลังจากความพยายามด้านการทูตในหลายด้านที่มุ่งเน้นสงครามรัสเซียในยูเครนโดยในวันเดียวกันนี้ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำยุโรปเป็นครั้งที่สองเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนรวมทั้งการสนับสนุนยูเครนของกลุ่มประเทศยุโรปครับคุณทรงพจน์
ครับก่อนหน้านี้นะครับพลตรีเคลล็อกพบหารือกับผู้นำยุโรปในวันอังคารนะครับระหว่างที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโครูบิโอก็หารือกับ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ราฟรอฟที่ซาอุดิอาระเบีย โดยรัฐมนตรีรูบิโอกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่ายูเครนและรัสเซียต้องยอมประนีประนอมนะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายสันติภาพเป้าหมายก็คือการยุติความขัดแย้งในแนวทางที่ยุติธรรมถาวรยั่งยืนและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายอย่างไรก็ตามการหารือที่เกิดขึ้นนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ของยูเครนและยุโรปอยู่ในการเจรจาแต่อย่างใดนะครับ ในวันอังคารประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้เลื่อนแผนการเยือนซาอุดิอาระเบียเพื่อแสดงจุดยืนในการไม่ยอมรับความชอบธรรมในการหารือระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐกับรัสเซียดังกล่าว ผู้นำยูเครนกล่าวที่ตุรกีว่าได้เลื่อนกำหนดการเยือนซาอุดิอาระเบียไปจนถึง สิบ มีนาคมนี้นะครับและว่าตนไม่ได้รับเชิญให้ร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่สหรัฐและรัสเซียพร้อมกล่าวว่าเราไม่ต้องการให้ใครมาตัดสินใจอะไร ลับหลังเราไม่มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับหนทางยุติสงครามเกิดขึ้นได้โดยปราศจากยูเครน ส่วนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแทมมี่บรูซระบุในแถลงการว่าสหรัฐและรัสเซียเห็นชอบที่จะแต่งตั้งทีมงานเจ้าหน้าที่ระดับสูงเพื่อเริ่มหาหนทางยุติความขัดแย้งในยูเครนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับและบอกด้วยว่าการหารือระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในวันอังคารนั้นเป็นก้าวสำคัญนะครับในการสร้างสันติภาพ ทางด้านรัฐมนตรีรูบิโอเสริมว่ายูเครนและยุโรปต้องมีความเกี่ยวข้องในการหารือเพื่อยุติสงครามนี้และว่าหากระงับการสู้รบไปได้สหรัฐก็จะมีโอกาสมากมายในการเป็นหุ้นส่วนกับรัสเซียด้านการค้าและประเด็นต่างๆระดับโลกนะครับ เวลานี้รัสเซียควบคุมดินแดนราวหนึ่งในห้าของยูเครนรวมทั้งแหลมไครเมียที่รัสเซียผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยเมื่อสงครามปะทุขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรัสเซียหวังว่าจะเข้ายึดครองยูเครนอย่างรวดเร็วแต่ด้วยแรงต้านของยูเครนสงครามนี้ก็ได้ยกระดับเป็นการโจมตีภาคพื้นดินและทางอากาศ ผู้นำยูเครนเรียกร้องในการทวงคืนดินแดนของยูเครนเหมือนช่วงก่อนปี สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งทางรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐบอกว่าเป็นเป้าหมายที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้จริงเช่นเดียวกับความต้องการเข้าร่วมองค์การนาโต้ของยูเครนด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ขณะเดียวกันนะครับทรัมป์กล่าวว่าตนจะพบหารือกับปูตินในเดือนนี้ขณะที่รัฐบาลรัสเซียระบุว่าการพบกันของทั้งคู่ต้องใช้เวลาเตรียมการนานกว่านั้นแต่ทางกองทุนความมั่งคั่งรัสเซียคาดหมายว่าบริษัทอเมริกันจะกลับมาในรัสเซียได้เร็วที่สุดในไตรมาสสองของปีนี้ละครับ ในวันพุธปูตินกล่าวว่ายูเครนไม่ควรถูกกีดกันจากการเจรจาสันติภาพ แต่ความสำเร็จของการหารือนั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นระหว่างรัฐบาลมอสโกรัฐบาลวอชิงตัน และว่าอาจต้องใช้เวลาเพื่อเตรียมการประชุมสุดยอดกับทรัมป์ซึ่งผู้นำสองมหาอำนาจต้องการให้เกิดขึ้น ปูตินกล่าวผ่านการแถลงทางโทรทัศน์ในวันพุธด้วยว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีเวลามากพอในการพบปะดื่มชากาแฟนั่งและคุยเกี่ยวกับอนาคตกัน และว่าเราต้องการแน่ใจว่าทีมงานของเราเตรียมประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับสหรัฐและรัสเซีย รวมถึงไม่ใช่เพียงแต่ประเด็นยูเครน ในการบรรลุหนทางยุติสงครามที่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย ก่อนหน้านี้ทรัมป์กล่าวว่ายุโรปต้องเข้ามามีบทบาทในการรับรองข้อตกลงหยุดยิงรัสเซียยูเครน ด้านเซเลนสกี้แนะว่าจะให้บริษัทอเมริกันได้สิทธิ์ในการสกัดสินแร่หายากในยูเครนแลกกับการรับประกันด้านความมั่นคง แต่กล่าวว่าทรัมป์ไม่ได้รับข้อเสนอนั้นนะครับ เซเลนสกี้กล่าวระหว่างการแถลงข่าวด้วยว่าสหรัฐให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธยูเครนเป็นมูลค่า หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ และความช่วยเหลือด้านงบประมาณอีก สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ และว่าการที่อเมริกาเรียกร้องสินแร่หายากมูลค่าราว ห้าแสน ล้านดอลลาร์นั้นไม่ใช่การเจรจาที่จริงจังและตนจะไม่ขายประเทศให้สหรัฐครับ